นี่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 นางแบบอยู่นี่นางแบบอยู่นี่ ตากล้องอยู่นู่น นี่เคผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะ คนชนล้มครับ
มีงานเมื่อไรพาผมไป แสดง ฉากไฟ สีแสงคนแสดงเต็มที่ ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้ มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพรัง รู้ ที่พูดว่ารักก็เพราะอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มี พระคุณ
คุยคุยลองคุณแถวนะเพราะว่าแถว
ที่พูดว่ารักก็เพราะอยากให้รู้ ท่านที่มาดู
แถวยาวมากทุกคน
คือผู้มีพระ
สวัสดีท่านผู้ชมผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเดินถ่ายรูปนะครับ
ก็จะ
กะปิมาให้ ส่งไลน์มาบอก
เดี๋ยวต้องปิดมุมก่อนปิดมุมก่อน
เอาเปิดกล้องหน้าให้น้องเลยนะครับ
ไก่
เปิดกล้องหน้ารอเลยนะตั้งเวลาปิด
น่าจะยี่ห้า น่าจะยี่ห้าพี่ อยากต่อแถวน้องเหมือนกัน
ผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะ
อ่าถ้าถ้ารอนานก็ถ่ายศิลปินท่านอื่นก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยววนมาถ่ายพี่นุ่นก็ได้นะครับ
ต้องเดินปิดอันนี้ก็เดินเข้า
ที่จะมา ชิดใกล้ ช่วยกันติดตามช่วยกันกำลังใจ
ถ่ายศิลปินท่านอื่นก่อนก็ได้
มีงานเมื่อไร ท่านคงได้ นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดัง ดังสักครั้งได้
เราต้องช่วยพี่นุ่นต่อคิวแถวก่อนนะทุกคนเพราะว่าแถวยาวมากวันนี้
ไหม อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ คิดห่างไกล จากผม ผ่านไปหลายปีให้คุณพี่ ยม ฝากเสียงตามล็ม
นี่ก เอฟ ซีคน
ชมความบา
วันนี้มากันเยอะนะ
รมี มีงานเมื่อไรพาผมไป
สวย
แสดง ฉากไฟ สีแสง
ก็ลงให้น้องครับ
คนแสดงเต็มที
เปิดข้างหลังเปิดข้างหลังเปิดข้างหลังก่อนเลื่อนเลื่อน
่ ช่วยกันเมตตา
เลื่อนแล้วกด
ช่วยการันตี
เลื่อนแล้วกดข้างหน้าพี่หมวย
เอา
ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ดู
ห้าเบอร์เปิดไปเลย
ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่น
ท่านผู้ชมผมตั้งกล้องไว้นะผมไปเดินถ่ายรูปหนูนะเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำใจ
ต่อแถวด้านนี้เลยนะครับไปเซลฟี่ต่อแถวด้านหลังนะครับแล้วถ่ายเข้ามาได้เลย
สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้คิวนะฮะ
อาถ้าถ่ายถ้าถ่ายเปล่าๆแม่ถอยได้เลยแต่ว่าอย่าเข้าไปตรงนี้
อ่า อ่าอ่าเนี่ยนะ
ถ่ายถ่ายเฉยถ่ายเข้ามาได้เลย
อันนี้คือคิวน้องนุ่นครับยาวมากนะครับ อ่านี่น้องเติ้ลนะน้องเติ้ลอยู่เนี่ย น้องแนทอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีคนรอคิวถ่ายนะครับ
เอาพัดลมให้น้องร้อนมากวันนี้
ดูบรรยากาศฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ถ้าร้อนก็เดี๋ยวก็ไม่สบายเอานะ
สวัสดีด้วยนะพี่เฮก
เป็นบรรยากาศที่หลังจากจบงานที่วัดคลองสวนนะจังหวัดสมุทรปราการนะครับน้องเติ้ลอยู่นี่นะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูหลายๆคนนะ จับบรรยากาศให้ดูนะครับ แต่แฟนคลับน้องนุ่นเยอะมาก
เต็มไปหมดเลยนะ
เนี่ยยุ่งเลยครับ
เรื่องไฟตัวน้อยก็มา
คนกำลังมารอถ่ายรูปกันเพียบเลยครับ
ก็พี่โยพี่โยแถวพี่โยแถวเยอะมากยาวมากนะครับ
เดี๋ยวผมพา เดินเดินปล่อยไม่ได้คนเข้าทางเดียว อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินนะเดี๋ยวผมพาเดินนะครับนี่โอ้ดูคิวคิวดำดงไปถึงนู้นเลยครับนู่นอ่ะ คิวนู่นยาว
ก็เพราะผมอยากให้รู้
ไอ้ขึ้นมาเลยนะลูก
อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินก่อนนะครับ นี่นะบรรยากาศ อ้าว
ที่พูดว่า
โทษครับโทษครับโทษครับ อ่าดูบรรยากาศนะครับโอ้โหนี่อันนี้จะเป็นน้องแนทนะอ้าวนี่แทะ คิวน้องแนทก็ยาวเลยนะฮะ นี่นะ นี่โอ้สาวน้อยมาถ่ายรูปด้วย น่ารักเลยน่ารักเลย อืม ฝั่งนู้นก็ยาวนะฝั่งนู้นก็ยาวคนเยอะฝั่งนู้นนะน้องนุ้ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับน้องนุ้
ขับรถกลับบ้านไกล
นี่ฮะนี่ก็เป็นคิว คิวนี่คือน้องนัทนะรอถ่ายน้องนัท นี่อันนี้คิวอ่าอันนี้น้องเติ้ลอยู่นี่แล้ว น้องนุ่นดำดงอยู่นู่น อยู่ลืมเลยครับ นี่พระเอกเรา
หากันพี่โยต้องไปจัดใหม่อ่ะคนเยอะมากวันนี้ นะครับ วัดคลองสวนนี่อบอุ่นจริงครับน่ามาน่ามาเรื่อยๆนะ นะครับ
ท่านผู้ชมฟังเสียงพี่โยไปนะ
ครับบอกแล้วขออนุญาต
ฟังเสียงพี่โยไปเลย
ขออนุญาตทุกคนแล้วยึด
พี่หมูเดินถ่ายอยู่
ยึดช่องเฮียหมูแล้วเพราะว่าขาตั้งกล้องมันใกล้กันนะต้องต้องช่วยกันหันกล้องแล้วก็
เพราะว่ามุม
ช่วยดูกล้องกัน
มันมุมนี้แหละถ้ามุมอื่นมีคนก็เดินเข้าอีก เดินจะเข้าคนจะเดินเข้าไปประชิด
คนเยอะมากทุกคนวันนี้ใจสั่นด้วยกินกาแฟไปสองแก้วใจสั่นตึ๊กๆเลย
อืมนะก็เนี่ยถ่ายบรรยากาศให้ชมนะ
รีบขึ้นไลฟ์ก็กลัวไม่ทันอ่ะ
นี่นะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะทุกคน
คน
แล้วก็ฝากสนับสนุนพี่โยฝากสนับสนุนพี่หมูทริปโคราชนี้ด้วยนะ
รอเข้า
เขากำลังเขาใช้กำลังค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหแถวนี้อยู่กำแพงโบสถ์อยู่เลยอ่ะ
เตรียมปากกามาด้วยนะน้องไม่มีปากกา
อ้าวใครจะให้เซ็นอะไรเตรียมปากกามาด้วยนะจ๊ะข้างหน้าไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่นุ่นต้องไปโคราชนะจ๊ะใช้เวลา แถวยาวแถวยังอยู่กำแพงโบสถ์ด้วยทุกคนผ่านไปสิบห้าสิบหกแล้วจะสิบเจ็ดนาทีแล้วอะ แถวยังอยู่กำแพงโบสถ์อยู่เลยโอ้โห
โอ้แถวยาวอยู่เลยอ่ะนู่น
คลองสวนนี่สุดจริงๆนะครับ
นู่นนะผู้ชม
บอกเลยว่าสุดจริงๆ
คิวอยู่นู่น โน่นตรงกำโบสถ์นู่นน่ะโบสถ์นู่นน่ะโบสถ์ของแท้เลย
โอ้โห
คิวยาวอ่ะ
น้ำตาจะไหลไม่กล้าหันไปเลย จัดแถวสองรอบอะจัดไปรอบนึงต้องไปจัดใหม่แถวมันแบบวี่มันขวางแล้วเขาแตกซ้ายแตกขวากันแบบขนาดแตกเลยยังยาวอะแล้วก็ไล่ไปรวมแถวเดียวกันนะครับไอ้ไม่ใช่ใช้คำว่าไล่ดิตัดไปรวมแถวเดียวกัน
อืม อ่าฟังพี่โยภาคไปนะฮะ
นะครับ นะครับขออนุญาตด้วยนะครับทุกท่านนะต้องมีหมูด้วยนะครับ โอ้
พี่หมูเดินถ่ายภาพนิ่งอยู่นะครับ
ใจสั่นมากเลยกินกาแฟไปสองแก้ว หัวใจจะระเบิดแล้ว แล้วก็ปีหน้ามาเจอกันอีกที่นี่นะครับสัญญาจ้างแล้วนะครับมาเจอกันอีกครับ
นี่สาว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 มา
โอ้วันนี้คลองสวนเนี่ยมันมากนะที่ตีโซนกรุงเทพก็มาเยอะแล้วก็ อ่าเจ้าบ้านที่นี่ก็ดูแลอบอุ่นนะครับ
วันนี้ดำดงสนุกเวอร์ ฮะ
โอ้ ขอเล่นเรื่องด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอให้นะเดี๋ยวเซ็นหลังเสื้อเยตุเลยพี่เหมียว
โอ้โหทักทายข้างหลังโบกมืออยู่เอาโบกมือ
โอ้เอาหลังโบกมือเลยแล้วหลังแล้ว
ข้างหลังโบกมือ โอ้ยอยู่ยาวอยู่เลยครับ
ดูนู่นกำแพงโบสถ์โอ้โห
เพียบเลยฮะยาวยาวยาว
โอ้โหดูแถวเลย โอ้โห
คิวยาวมากโอ้
สู้ชีวิตกันสุดๆอ่ะ
หลังก็โซ่ก็โซ่
ไม่กล้าหันกล้องไลฟ์สดไปเลย โอ้โหแบบอบอุ่นมากที่เนี้ย
คนเยอะคนเยอะ ไม่กลับด้วยนะรอถ่ายกันเนี่ย
แม่แม่โคตรโคตรสู้อ่ะต้องใช้คำว่าโคตรสู้ รอกันแบบไม่ไม่ถอยอ่ะ แถวยาวเท่าไหร่ก็รอ ไม่ขนลุกอ่ะวันเนี้ย โอ้โหดูพระเอกเฟิร์สครับนู่นพระเอกเฟิร์สก็มีตัวน้อยถ่ายด้วยนั่นแหละโคตรน่ารักอ่ะ โคตรน่ารัก
อ่าแม่แม่มาถ่ายนะฮะแม่แม่มาถ่ายนะ
นี่ กล้องไม่ยอมไม่ถึงนะทุกคน น่ารักมากอ่ะทุกคนเห็นไหม นู่นน่ะพระเอกน้องเฟิร์สเขาเนี่ยฮะ
โอ้คิว
ลิเกเราแจ๋วแน่ครับต่อต่อไปนะ
ท่านผู้ชมคิวยังอยู่หลังอยู่ติดกำแพงโบสถ์อยู่เลยครับคนยาวอยู่นู่นครับ อาดสวัสดีพี่โยพี่หมูขอบคุณด้วยครับคุณเจ้าโค้ยสวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาด้วยนะ
เหงื่อแตกเลย
ช่วงเย็นน่ะช่วงเย็นน่ะแต่ช่วงดึกก็ไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
ร้อนแบบ กาแฟมันบีบหัวใจสั่นสั่นสั่นแล้วนะคนตอนนี้พี่เหงื่อแตกแล้วให้ดูกล้องนี้ดูนะ ท่วมเลย ท่วมเลย เพราะว่าพัดลมพี่ออกมาให้พี่หมวยเป่าให้ที่นู่นแล้วนะ เพราะว่าร้อนมากนะ ไอ้วันหนาวก็หนาวแบบต้องเร่งกันอะวันนี้ร้อน
เนี่ย
แตกจริง ครับ โอ้
วันนี้ทำไมถ่ายไม่สวยวะเป็นอะไร
ค่าไฟอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าค่าไฟมันไม่เท่ากันนะพี่โยซูมไม่ได้ถ้าซูมเข้าไปมันจะใกล้น้องเลยนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าปรับเป็นกล้องใกล้อะมันจะไม่สั่นแต่ว่ามันจะใกล้น้องเกินไปนะ ขออภัยด้วยนะ สำหรับคนที่ดูทางบ้านฟ้าบ้านแดง
ตอนนี้เอานี่ไปนู่นได้วันนี้ได้แล้วไปพูดได้แล้ว
ไม่เป็นไร
เนี่ยเอารวมเลย
เราลงมิดกันอยู่แล้วทุกคนก็ทักผิดทักถูกอยู่แล้วทุกวันนี้ <laughs> รวมมิดช่องไงนะช่องเฮียหมูก็ช่องพี่โย collab กันอยู่ตอนนี้
คนเริ่มทักเฮียหมูเป็นพี่โยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พี่โยดังแล้วครับ
สังเกตพี่โยต้องต้องหนุ่มป่าประมาณ
ตอนนี้พี่โยเขาดังแล้วฮะเขาเรียกเฮียหมูเป็นพี่โยแล้วฮะ
ทุกคนสังเกตง่ายพี่โยจะหล่อน้อยกว่าเฮียหมูนิดนึงนะครับแล้วก็วัยรุ่นนิดนึง
อะ เนี่ย พูดพูดถูกเนี่ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
โถห้าบาททั้งหารอ่ะที่ดูเลี้ยงสาวเลี้ยงได้เลี้ยงพี่โยห้าบาททั้งหารพี่หมูอ่ะต้องบอกเลย
อย่าพูดความจริง เฮ้ยคนนี้นี่เชียร์ฮามากเลยเนี่ยคนนี้ฮามากเลยเนี่ย
โอ้โหสนุกมากทุกคนยังนู่นเลยยังแทงโบดอยู่
แอบแอบส่องก็ไม่เห็นนะแล้วหลบหัวเราะฮาหลบหลบไม่หลบด้วย ไปคืนนี้แหละ ก็ขับรถไป ผมผมไม่เหนื่อยอยู่แล้วคนนี้ขับ เออไม่ต้องนอน
ตาลอยอยู่เนี่ย
เอา
นี่อ่ะ
นี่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 คนนี้มา เฟิร์สเฟิร์ส อ๋อเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้สนุกมากนะ ขำกิจตัดคลิปบางส่วนลงไปแล้วนะยังไม่ลดลงอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ หมด ขำด้วยน่ารักด้วยนะเล่นขำแบบน่ารัก แล้วก็ตอนที่ น้องเติ้ลเขาเป่าเป่าปีอะแล้วพี่นุ่นเขาแบบเห็นพอดีแล้วแบบจะอ้วกแล้วจะอ้วกจริงๆอ่ะโอ้โหสงสารมาก
เขาถือสองอัน
โอ้โหทุกคน อ่านไปดูแถวนะ
โอ้แถวยังไม่ลดเลยว่ะแถวยาวจัง
แถวยังอยู่กำแพงโบสถ์อยู่เลยอ่ะ
โอ้ ท่านผู้ชม คนเยอะจริงนะเยอะดูด้วยโน่นน่ะยังอยู่กำแพงโบสถ์กันอยู่จริงๆจริงๆนู่นน่ะนู่นน่ะ
ยอดอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ถอยกันเลยอ่ะ
ต่อคิวอ่ะคนเยอะมากดูดิ
โอ้โห
ยาว ทำตรงฮอตมาก
เดี๋ยวพี่โยเดินมาให้กำลังใจแม่แม่เขาก่อน
อ่าไม่ทันแล้ว
ก็ผ่านไป อ่า
อ่าสาวน้อยสาวน้อย
ยี่สิบสองนาทีแล้วนะทางด้านไลฟ์สดนะครับ
อ่าสาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยนะครับสาวน้อย
มาเชียงใหม่เลยโอ้โหเชียงใหม่หนาวแล้ว อากาศช่วงนี้เขาบอกว่ามันจะหนาวแล้วนี่ จะหนาวแล้ว
หันมาหันมาด้วย น้องนุ่น หนึ่งสอง
อ่า วัยรุ่นดูลิเกครับวันนี้มีทุกรุ่นทุกวัยนะครับมีตั้งแต่สองขวบหนึ่งขวบมีหมดนะครับวันนี้
วันนี้
มีตั้ง
วันนี้มีตัวตึงเขาเรียกว่าตัวตึงตัวตึง
ไปแล้วฟัน
วัด ตัวตึง
ฟันแหลมไปนะครับ
เออตัวตึงไปบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
อืม
สาวสาวสาวมาถ่ายรูป
เหลือยาวนะอันนี้เป็นวัยรุ่นแล้วครับวันนี้
เนี่ยแม่มากอดเลยจ้า
ร้อนมากทุกคนนี้เหงื่อเต็มแล้วผม เอาพัดลมให้พี่หมวยไปเป่าพี่นุ่นไปแล้วนะครับ
แม่
เขาขาว
ดีแล้ว
แทงกันไปไม่เป็นไรเราไม่ต้อง เล่นต่อไป ครับ เอ่อพัดลมพี่โยเอาให้พี่หมวยไปตอบน้องนุ่นนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้องร้อนนะอากาศมันเปลี่ยนนะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวน้องไม่สบายนะ
โอ้ ใกล้แล้วใกล้เบิร์ดแล้วใกล้เบิร์ดแล้ว
เดี๋ยวต้องไปโคราชต่อก็ให้น้องไปก่อน
ใกล้เบิร์ดแล้ว
เดี๋ยวเราก็เหงื่อท่วม ไม่เป็นไรทนได้
อ่า พี่หมวยน่ารักมากเลยนะ พี่หมวยเป่าพัดลมให้น้องนุ่นอยู่นะครับเนี่ย
ตัวเล็กตัวแสบหายละ ทูยูอะไรลูกวันนี้มีทูยูใครเนี่ย วันนี้มีทูยูใครเนี่ย เวลาสิบห้ามีนาร้องให้จบเพลงนะ สิบห้ามีนามันเกิดพี่นุ่นร้องให้จบเพลงนะ
ขยันมา
เขตนี้ใกล้ๆไม่ไกลมาก ไม่ไกลกรุงเทพมาก
เรามายืนจุ่มกันนะเสียงมาเลยตีกันหมดเลยครับไม่เป็นไรครับอันเดียวกันไปเลย
ไปครับทุกคนอยากไปเชียงใหม่มากเขาบอกไปเชียงใหม่หนาว
โอ
ส่งค่ารถให้สักสองพันคะแนนครับเดี๋ยวไปเลย
้ ว้า
มาแล้วนะครับแบบมาแล้วคุณแม่พามาแล้ว
อ่านี่พี่หมวยเป่า เป่าให้นะพี่หมวยเป่าให้น้องนุ่นนะ
มาแล้วนะครับ มาร้อนมากทุกคนดูทุกคนเป่ากันหมดเลยเห็นไหม โยก็เลยเอาพัดลมไปให้พี่หมวยเป่าให้พี่นุ่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้องไม่ไหว
อ๋อนี่
คนมันเยอะนะอากาศมันอบนะ
ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไปด้วยกันเลย ไปไหม ไปไหม ไป ไปด้วยไปจริงด้วย บ๊ายบาย โอ้ นี่ดูเวอร์ชันเวอร์ชันแรกมั้งครับ
นี่นี่นี่ เอาไม่
อันนี้คนละเวอร์ชันกันครับ อันนี้เวอร์ชันยังไม่จูนครับ มองนี่ดูมองนี่ตาเขิน อันนี้เวอร์ชันหน้านิ่งครับอันนี้เวอร์ชันหน้านิ่ง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยก็จะหน้านิ่ง
อันนี้คนพี่จะหน้านิ่งหน่อย อันนี้ยิ้มสุดแล้วนะครับเนี่ยที่เห็นนี่ยิ้มสุดแล้วนะครับ ที่เห็นนี่ยิ้มสุดแล้ว โอ้โหนี่เขินสุดๆแล้วทุกคนเนี่ยเขินสุดๆแล้วเนี่ย โอ้โหทำเสียอาการได้ครับทุกคน ยิ้มแล้วนะครับโอ้โห เขิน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 โอ้เขินเขิน เขินหนักครับเขินหนักโอ้เขิน โอ้อะไรเขินเขิน อุตส่าห์นิ่งอยู่ตั้งนานโอ้โหเขิน ทุกคนเป็นลุมแซวนี่ความผิดของเราได้เป็น เออ
เฉยๆเขาก็จะไม่ร้องไง
ตอนแรกยิ้มยิ้มแล้วก็ร้องเขิน
คนน้องเนี่ยไอ้นี่เลยคนน้องสู้
คนพี่เขิน
ร้องสู้เลย
เก็บ
แต่คนน้องเนี่ยน่ารักมากสู้กล้องมากคนน้องเนี่ย
คนพี่ก็เก็บอาการ ก็ยิ้มแล้วก็ร้องนะ
นี่ โหมองกล้องนี่มองกล้องนะดูเลย
ว่าถ่ายเด็กน้อยไม่ทันเมื่อกี้
สู้กล้องสู้กล้องคนนี้สู้กล้อง
กล้องไม่ถึง
โอ้ลืมถ่ายแต่กล้องว่ะ ถ่ายนู้นไง เอาถ่ายกันเองดิ
อ๋อ
ทำท่าทำท่าทำท่าจับกล้องไหมทำท่าจับกล้องไปหน่อย โอเคโอเค ดีดีดี อีกรูปหนึ่ง เยี่ยมโอเค
เรามูลแล้วก็ต่างคนต่าง
อ่า
โอ้ไปแล้ว
เอานี่น่ารัก เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมน้องนุ๊กเป็นตากล้องอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดู
มองแบบนี้ มองแบบนี้มองฉันจ้ามองฉันจ้าหนึ่งสอง มองแบบนี้
นี่ถ่ายรูปนุ่นก่อนนี่มีตากล้องนี่ มีตากล้องท่านผู้ชมท่านผู้ชมดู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 ตากล้องตากล้องให้ดูตากล้อง นี่ตากล้องถ่ายนุ่น นี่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  นี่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 ดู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 
เช็ครูปก่อนเช็ครูปเช็ครูป เช็ครูป
นี่ นี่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 นางแบบอยู่นี่นางแบบอยู่นี่ ตากล้องอยู่นู่น นี่เค โอ้เอา
หันกล้องกันไม่ไหวเลยครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนดี
มันตีนมันเยอะมากวันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอันนี้บรรยากาศช่วงจบงานนะครับ
ตัดคลิปมันไม่หวาดไม่ไหวเลยวันนี้กลับไป ได้นอนกี่โมงก่อนคิดเยอะมาก